ไอซีของแม่
ข้าชื่อไอ้สี่ เป็นชาวไร่ที่นี่ แฟนไม่มี
เว้ย
แต่หน้าตาดีไปวันๆ
เอ้ย ก็จริง
โอ๊ย
อุ้ย
โอ๊ย ทำไมกามันเยอะอย่างนี้อ่ะ โอ๊ย โอ๊ย นี่กาหรือปลาหมอคางดำ ไล่เท่าไหร่ก็ไล่ไม่หมด แล้วหุ่นไล่กาเนี่ย จะไล่กี่โมง
กี่โมง
ชีวิตข้าเนี่ย มันช่างอาภัพยิ่งนัก
อืม
ขนาดหุ่นไล่กาเนี่ย ยังมีกามาเกาะ
โอ้
แล้วเมื่อไหร่หัวใจของข้าเนี่ย จะมีคนมาเกาะอิงซะบ้าง
เอ้ย
เมื่อมองฟ้าทุกคราเช้าค่ำ มีหนึ่งคำที่ใจเฝ้าถาม ชีวิตงามดังแสงอรุณแรกจะมีวันสาดแสงและไอแดดถึงฉันบ้างหรือเปล่า จะผิดไหมหากฉันฝันบ้าง สักวันคงดีงามดังเขา มีรักมีอ้อมแขนประคองกอดไร้ซึ่งใครทำร้ายแต่เพียงปลอบบอกตัวเองทุกคราวว่าใครคนนั้นกำลัง ตามหา ชะตากำลังนำพาให้ผ่านพบใครที่จะไม่ไหล ให้สบและโอบกอดใจของฉัน จะหนีไป ใครคนนั้นที่ฉัน รออยู่ แม้จะไกลแสนไกล เท่าไร ต่อให้นานตราบอสงไขย กายและใจฉันรู้ดี ว่าใครคนนั้น มี จริง
ใครคนนั้นน่ามีจริงอยู่แล้วจ้า
ใครน่ะ
เธอลองหันมามอง
ข้าถามว่าเมื่อกี้เสียงใคร
ลองหันมามองทางต้นกล้วยดูสิ
เฮ้ย นี่ผีตานีเหรอ
ตีเลยเธอเป็นคนตาถั่วเหรอ น่ารักแสนสวยแล้วก็ไร้เดียงสาอย่างเงี้ยข้าก็ต้องเป็นนางฟ้าอยู่แล้วแต่ที่ข้ามาวันเนี้ยข้าเห็นนะเจ้าบ่นอะไรอยู่ก็ไม่รู้หลายวันหลายคืนละข้าเนี่ยก็จะมาช่วยเจ้าเอง เห็นกับความดีที่เจ้าเคยทำเอาไว้หรอกนะรวมไปถึง จะว่าไปแล้วเนี่ย ที่อยากช่วยเนี่ย ก็หน้าตาน่ารักดี อ๋อ ลืมไปเลยนี่ สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยช่วยให้เจ้าหายเหงาหายเศร้าได้รับไปสิ
ขอบคุณนะท่าน
ยินดี
อะไรเนี่ย ออสโตบาร์น้องกาฟิลหกสิบดื่ม
อ๋อ
อะไรของท่านเนี่ย
เออผิด ใบเสร็จบาร์โฮสอันเนี้ยถูกแน่ๆ เออ
เฮ้ย จดหมายเชิญไปงานหาคู่เจ้าหญิง
ใช่
เออ แต่ท่านเขาเชิญแต่เจ้าชายอ่ะ ข้ามันก็แค่ เจ้าขุนทองอ่ะ ข้าจะไปได้อย่างไร
เจ้า ทำไมคนขี้บ่นอย่างนี้ อ่ะไหนๆมาแล้วช่วยอีกอย่างก็ได้เตรียมตัวนะ เดี๋ยวข้าจะแปลงโฉมให้เจ้าเอง ขอร่ายมนต์ก่อน มนต์แห่งจันทรา เจิดสำแรงฤทธราณบัดนี้ โอ๊ย เจ้าเอ้ย เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ
ทางนี้
ว้าว หล่อไหมเธอว่าหล่อไหม
หล่อ
หล่อก็ส่งเสียงได้นะส่งเสียงได้นะ
เขาถึงมากท่านแม่
นั สิเอาล่ะเท่านี้
ท่านแม่เดี๋ยวนะ
เจ้าก็พร้อมที่จะไปงานของเจ้าหญิงแล้วล่ะ
เอ่อแต่เจ้า
อะไร
คือก่อนข้าจะไปอ่ะ
เฮ้ย ไม่เอา
เจ้ามีบางอย่างอยากบอกข้า
กล้วย
อายุห่างกันตั้งเกือบยี่สิบปีอะ แต่มันก็ไม่ใช่จะเป็นไปไม่ได้เนาะ
คือข้าขอเปลี่ยนชื่อได้ไหมอ่ะชื่อไอ้สี่มันไม่จึ้งเท่าไหร่อ่ะ
ไม่จึง
คืออันเนี้ยเหรอที่จะบอก
ใช่
อ่ะเรื่องของมึงละ กับต้นกล้วยแล้วอารมณ์เสียแล้วเนี่ย
เอ้า ท่านมาช่วยข้าคิดชื่อก่อนข้าคิดชื่อไม่ออก
ไม่ช่วยแล้วไม่ช่วยแล้ว
ข้าไม่อยากชื่อไอ้สี่ท่าน